ผมว่าการก้าวพลาดการใช้ชีวิตบนเส้นทางผิดๆมันก็เหมือนการทำอาหาร ถ้ารสชาติมันแย่ไม่คิดจะปรับปรุงอะไร มันก็แย่อยู่อย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องดีขึ้นแน่นอนครับ อย่าง TO BE NUMBER ONE โครงการที่พลิกชีวิตของผม จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ สวัสดีครับ ผมปอนสกลวงศ์สิริโชค รองประธานชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางราชบุรีรุ่นที่ เจ็ด ครับ ทุกวันนี้ผมขายเกี๊ยวทอด ขายโรตีใบเตยเนยหอม ถ้าแวะมาเที่ยวจังหวัดราชบุรี แวะมาหาผมได้นะครับ บางปอนสโลงบิน เป็นอะไรที่อร่อยมากครับ ตอนนั้นผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะว่าผม ค้ายาครับ โดนจับคดีพรบยาเสพติดครับ เริ่มต้นจากครั้งแรกคือเราเราอยากลอง พอเราติดเราก็ต้องการมีเงินเพื่อจะมาซื้อเสพครับ ทางเดียวที่เราจะได้เงินมากๆ เราก็มาขายยาแบบเป็นพ่อค้ายาเต็มตัวเลย วันแรกที่ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำผมอัตราโทษสูง เนื่องจากยาเสพติดที่ผมโดนจับเยอะ ผมก็ต้องใส่ตวน ซึ่งผมต้องนอนอยู่กับตวนเป็นเวลาหนึ่งปี เป็นอะไรที่ทรมานมากครับ ผมไม่ไม่มีโอกาสได้รับรู้เลยว่าญาติพี่น้องผมใครเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง ที่สำคัญคือผมจะมีที่ยืนในสังคมไหม ผมจะออกมาทำอะไร คือผมอยู่กับความกลัวเหล่านั้นทุกวันทุกคืนครับ เราคิดที่จะกลับตัวตั้งแต่อยู่ในเรือนจำผมก็ได้มีโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างในในเรือนจำครับ ผมอบรมแทบจะทุกโครงการที่ว่ามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาเรื่องอาชีพระยะสั้น หรือว่าโครงการต่างๆ มากมาย ผมเข้าร่วมแทบทุกโครงการครับ โครงการที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแล้วก็เปิดใจผมมากที่สุดคือโครงการ TO BE NUMBER ONE ครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ว่าพอผมได้เป็นสมาชิกแล้วเปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ตั้งแต่ผมได้เป็นสมาชิกโครงการ TO BE NUMBER ONE ผมเริ่มรู้ว่าตัวผมเองมีศักยภาพมากกว่าที่เราคิด จนที่ผมได้รับการยอมรับจากสมาชิกคนอื่น เลือกให้เป็นรองประธานชมรม แล้วระหว่างที่ผมเป็นรองประธาน ผมได้จัดกิจกรรมทำให้ผมภูมิใจอยู่ทุกวันนี้ คือกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นการรวบรวมนำสิ่งของสบู่ยาสีฟันนมขนม เพื่อไปมอบให้ผู้ต้องขังด้วยกันที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่มีญาติ แล้วก็แม่และเด็ก ถ้าไม่มีโครงการ TO BE NUMBER ONE นะครับ กิจกรรมเหล่านี้เราก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมได้พ้นโทษออกมา ผมก็ได้เจอกับคุณหมออิ๋วซึ่งเป็นสาธารณสุขจังหวัดเข้าไปอบรมผมข้างใน แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ผมได้ไปไปร่วมเป็นวิทยากรนำประสบการณ์ความผิดพลาดของเราเนี่ยไปให้น้องๆเยาวชนได้รับทราบถึงพิษภัยของยาเสพติด ผมไม่เคยอายที่จะบอกว่าผมติดยา ผมไม่เคยอายที่ผมจะบอกว่าผมค้ายา ประสบการณ์ของเราที่ได้ Share ให้น้องๆฟังเนี่ยจะมีโอกาสได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังทำอยู่ และผมก็จะทำต่อไปครับ ตอนนี้ภาคภูมิใจกับตัวเองมากครับ ผมขายเกี๊ยวทอด ขายโรตีใบเตยเนยหอม แม้จะไม่ได้เงินมาก แต่มันเป็นเงินที่ได้มาจากอาชีพที่สุจริต ลูกค้าที่มาอุดหนุน บางคนก็รับรู้ว่าผมเคยติดคุกมา แต่ผมกลับตัวแล้วก็มาให้โอกาสช่วยเหลือมาอุดหนุน ซึ่งภูมิใจ ผมคิดว่าถ้าไม่มี ทู บี ผมก็ไม่มีวันนี้หรอกครับ สิ่งที่ผมได้รับจาก TO BE NUMBER ONE นะครับ ผมค้นพบตัวผมเองว่าตัวผมมีค่าพอที่ว่าจะทำเพื่อคนอื่น โครงการ TO BE NUMBER ONE นะครับ สอนให้เรารวมกันเป็นหนึ่งในการทำความดีด้วยทำประโยชน์ต่อสังคมด้วย ก็อยากจะฝากคนที่ดูรายการนี้นะครับว่าคนที่หลงผิดแล้วสามารถกลับตัวได้ ผมก็อยากให้ให้โอกาสกับคนเหล่านั้นนะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้เป็นสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE แล้วเรามีโอกาสได้แสดงศักยภาพของเราออกมา เราจะมีที่ยืนในสังคมแน่นอนครับ ถึงจะไม่ได้ดีที่สุดแต่มันภาคภูมิใจที่สุดครับ